กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเราพบเจอกันแบบทุกวันเกาะติดติดตามหายใจรดต้นคอจี้คอหอยนะครับนี่คือสื่อสไตล์ยุคลนะอีซี่ยุคลยุคลชนข่าวยุคลขยี้ข่าวว่าไปทุกวันนี้มีหลายชื่อ มีหลายรายการนะครับแต่ยืนยันจุดยืนเดิมชัดเจนจริงใจไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเข้าข้างชาวบ้านอยู่เคียงข้างประชาชนทุกกรณีไม่ได้เป็นเดอะแบกนะไม่ได้เป็นอะไรกับนักการเมืองพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองรัฐบาลนะเพื่อทวงถามความรับผิดชอบ นะแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของประชาชนนะรัฐบาลคือผู้บริหารแล้วก็ใช้งบประมาณภาษีนะครับ ถ้าชื่นชอบสื่อแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับหรือจะช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนก็ได้เพราะผมไม่รับเงินบริจาคทุกกรณีนะฮะไม่เปิดรับบริจาคไม่อะไรทั้งนั้น นะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนก็ลำบากอยู่แล้วทำมาหากินเศรษฐกิจแบบนี้ผมเกรงใจเอาแบบนี้ละกันไม่อยากจะไปรบกวน นะพื้นฐานของความเกรงใจผมคิดว่าก็ชัดเจนตามสไตล์ของผมนะฮะมีสินค้าตามลิงก์ไลน์คุณผู้ชมก็อุดหนุนได้มีทั้งไส้อั่วมีทั้งแหนมมีทั้ง หม่ำมีทั้งเนื้อหมูแดดเดียวหมูทุบอะไรอีกอะไส้กรอกอีสานเยอะ นะเยอะแยะเต็มไปหมดของชุมชนนั้นแหละครับนะโอเคนะผมมาเจอวันนี้ก็คงไม่ได้ใช้เวลานานเพียงแต่ต้องการยืนยันจะขอยืนยัน นอนยัน แล้วก็นั่งยันว่าจนถึงณขณะนี้ข่าวสารยังไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ากลับไปกลับมา คุณลวรณแสงสนิทซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลังเวลาปลัดเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ปลัดไม่ใช่นักการเมืองนะครับปลัดคือข้าราชการประจำ นะเป็นข้าราชการประจำ ที่สูงที่สุดของกระทรวงการคลัง ก็เป็นมือทำงานบอกว่ากรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการเป็นเงินสดได้ตั้งแต่วันที่25 26 27 28 29ไม่โอนนะครับเพราะติดเสาร์อาทิตย์ไปโอนอีกทีวันจันทร์ที่30กันยายนนะชัดเจนนะครับมาดูนะฮะคนพิการจะได้ก่อนใครเลยนะครับ คนพิการจะได้ก่อนใครและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ คนพิการกับเลขศูนย์จะได้วันที่25วันแรกเลย ผู้ที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วย1 2 3จะได้วันที่26บัตรประชาชนลงท้ายด้วย4 5 6 7จะได้วันที่27และบัตรประชาชนลงท้ายวันที่8กับ9จะได้วันที่30นะ30ทีนี้ การจ่ายเงินเนี่ยนะครับจะเข้าพร้อมเพย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์ทำได้3ช่องทางนะติดต่อธนาคารตู้ ATM หรือไม่ก็ mobile banking นะ ชัดเจนไหมส่วนคนพิการไม่ต้องทำอะไรเพราะคนพิการเขาลงทะเบียนเขามีเลขที่บัญชีที่เขาโอนเงินกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็จะโอนเงินเข้าทันทีนะครับสมัครวันนี้ยังทันไหมอันนี้หมายถึงกลุ่มไหนฮะถ้ากลุ่มแรกเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะครับเพราะกลุ่มแรกเนี่ย รัฐบาลเขาบอกว่าเขามีข้อมูลมีรายชื่อหมดแล้ว นะกลุ่มแรกก็ได้กันตามปกติ รอรับตังค์อย่างเดียวว่ากันง่ายๆนะคือผมเชื่อว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ ข้าราชการปลัดกระทรวงคลังออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย เพราะว่าพวกเราไงช่วยกันเรียกร้องช่วยกันทวงถามช่วยกันกดดันนักการเมืองกลัวอย่างหนึ่งนะนักการเมืองเป็นธรรมชาติของเขานะครับกลัวความนิยมเสีย เพราะว่าเขาต้องเลือกตั้งไง กลัวว่าถ้าคะแนนความนิยมเขาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ได้รับการเลือกตั้งพอประชาชนทวงถามด่าเยอะๆเนี่ยเขาก็จะร้อนเขาก็จะรีบผมนึกบอกเลยครับอันนี้พูดก่อนการประชุมครม.นะ จะประชุมครม.วันอังคารนี้นะครับที่จะอนุมัติเรื่องนี้แต่ให้สัมภาษณ์ก่อนเลยวันศุกร์เพราะว่าตอนนี้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับมันมั่วไปหมดแล้ว นะรัฐบาลนี่เสียหายเยอะมากเพราะว่าไปโม้ บอกว่าจะทำดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงินกัน50ล้านคนคนละหมื่นนะบอกว่าจะทำทันทีนี่ก็ล่วงเลยมาเป็นปีแล้ว นะครับ นี่ก็ล่วงเลยมาเป็นปีแล้วนะครับชัดเจนไหมฮะล่วงเลยมาเป็นปีแล้วมันมั่วมันสูญเสียคะแนนความนิยมไม่รู้จะกอบกู้ยังไงก็เลยงั้นก็รักษาไว้ก่อนสัก 14.5 ล้านเสียง ก็เลยแจกเงินสดแต่ว่ากันง่ายๆคนก็เลยตั้งคำถามซ้ำไปคือถ้ามองในมิติการเมืองก็เหมือนกับว่าเป็นการมองว่าเป็นการซื้อเสียงหรือเปล่าเพราะเอาอยู่ๆเอาเงินสดมาแจกเลยอ่ะคนตั้ง 14-15 ล้านคนนะครับเยอะมากนะครับ นะส่วนเฟสหลังอีก30ล้านคนเนี่ย เคว้งคว้างนะครับล่องลอย ไม่มีจุดหมาย ยังตอบไม่ได้ สรุปแบบนี้ละกันคืออย่าไปฟังนะเพราะว่าพูดกลับไปกลับมาผมนี่ก็ โวยไปแล้วนะมั่วซั่ว กลุ่มอีก30ล้านคนที่ไปลงแอปทางรัฐน่ะ คือคุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันว่ามันมั่วขนาดไหนนะโครงการยังไม่ชัดเจนไปบอกให้ประชาชนกรอกข้อมูลทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีก30ล้านคนกลุ่มหลังเนี่ยนะครับเคว้งคว้าง ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปทางไหนต่อไปยืนยันข้อมูลล่าสุดณขณะนี้ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมยุคลยังคงยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะแจกเงินนะให้กับกลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มคนพิการเนี่ย14ล้าน รัฐมนตรีคลังบอก14ล้าน2แสนคน แต่บางกระแสก็บอกว่า14ล้าน5แสนคนตัวเลขก็คงวิ่งอยู่ประมาณนี้นะผู้สูงวัยยังไม่เกี่ยวนะผู้สูงวัยยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะ ยกเว้นท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นคนพิการ เอาตรงนี้ก่อน ไม่ กลุ่มผู้สูงอายุยังไม่มี แล้วมันจะเข้าทางไหน พร้อมเพย์ครับ พร้อมเพย์นะ ถ้าไม่ไปเปิดพร้อมเพย์นะครับ เงินเนี่ยมันจะโอนไปจริง แต่มันเอาออก มันไม่ได้เอาออกไปไง เขาดูดกลับนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เขาดูดกลับนะ เขาจะดูดกลับ เขาเอาคืน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องสมัครพร้อมเพย์นะ ไปสมัครพร้อมเพย์ พร้อมเพย์ ถ้าคือรายละเอียดเนี่ย ไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้ เอาว่าไปถามพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะ ถ้าไม่มีใครจริงๆ หรือถ้ามีคนในครอบครัวลูกๆหลานๆที่ไว้ใจได้ ก็สอบถามเลยครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยืนยันตรงนี้ว่าได้แน่ ถ้าไม่ได้นะ โทษนะ โคตรจะหมาเลย หมาเลยล่ะ รัฐบาลหมาเลยล่ะ ใครจะแบกไหวนะ ใครที่เป็น FC เป็นโหวตเตอร์นะ ถ้าออกมาประกาศถึงขนาดที่ว่าให้ไปผูกพร้อมเพย์ เงินจะเข้าวันนี้ วันนี้ วันนี้ แล้วถึงเวลาบอกว่าทำไม่ได้เนี่ยนะครับ อันนั้นก็ลาออกไปเถอะ อย่ามาเป็นเลย ใช่ไหม ถ้าพูดชัดขนาดนี้แล้วเนี่ย ลาออกไปเถอะ ไปไหนก็ไป ไล่อะ ผมว่าประชาชนออกมาไล่แน่นอนนะครับ เพราะว่าห่วยแตกแล้ว อันนี้เราพูดถึงนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งเขาก็มั่วมาเยอะแล้ว ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต ไอ้เงินสดเนี่ยนะ ถ้ามันจะมั่วจนไปทุกทิศทุกทาง ทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่สามารถยึดหลักได้เนี่ย ผมว่าก็ไม่ควรจะมาบริหารประเทศนะครับ นะ พร้อมเพย์มันก็สมัครทุกธนาคารแหละครับ พร้อมเพย์นะครับ นี่คือชัดเจนนะ โอเคนะครับ ผมมายืนยันข่าวช้าๆชัดๆ เพื่อเกิดความมั่นใจ เดี๋ยวอัปเดตทุกวันนะ ตามช่องผมไว้เลยครับ Easy ยุคลนะ Easy ยุคลทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะ คือเราไม่ได้อ่านข่าวธรรมดา เราเป็นคนกล้าพูด เพราะเราเป็นนักข่าว เราต้องกล้าเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ให้ชัดเจนที่สุดนะครับ เราต้องกล้าพูดอะ เราต้องกล้าพูด กล้าเรียกร้องนะ โอเคนะ ช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนผมก็มีสินค้าชุมชนนะครับ หลายรายการให้คุณผู้ชมได้เลือก